สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่อ้วนชวนคุยนะคะ วันนี้แม่อ้วนก็ได้นำคลิปสวยๆลงให้เพื่อนๆชมธรรมชาตินะคะ มันเป็นวงจรนะคะ แม่อ้วนจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วฤดูทำนา แม่อ้วนก็เคยลงตอนที่ทำนาที่บ้านที่น้องชายทำก็ลงให้ชมกันแล้ว แต่ว่าปีนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิม ก็เลยอยากให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้ชม ได้ชมของความงามของธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติมันสวยงามจริงๆนะคะ ดูนกมันบิน แม่อ้วนชอบมากเลยนกกระยางเยอะมาก เวลารถไถไปใกล้ๆเขาจะโผล่บินขึ้นนะคะ แต่ถ้าเขาก็ไม่ได้กลัวมากนะคะ เพราะว่ารถไถไปก็ใกล้ๆอยู่นะคะ เขาก็ยังไม่ค่อยกลัว แต่ว่าถ้าไปชิดๆเลยเนี่ยเขาก็จะกลัว เขาก็จะบินขึ้นเล็กน้อย แล้วเขาก็จะโฉบลงมาอีก สวยจริงๆค่ะ ที่เขามีเยอะๆเนี่ย คือเขามารอกินอาหารนะคะ เพราะตอนที่เราไถแล้วก็คลาดดินขึ้นมาเนี่ย ที่เพื่อที่จะทำนาเนี่ย มันก็จะมีอาหารของเขาก็คือไส้เดือนนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของนกกระยาง ไส้เดือนก็จะขึ้นมาพร้อมกับขี้ดินเนี่ยเยอะ นกกระยางก็มารอกินอาหารนะคะ แต่นกน่าจะเยอะกว่าอาหารนะคะ มันสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่บ้านแม่อ้วนไม่ได้ทำนาดำนะคะ มันน้ำก็ไม่ได้เยอะเนาะ สมัยนี้น้ำก็ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ ตรงนี้เรียกได้เลยว่าเป็นที่ลุ่มนะคะ แต่ตอนนี้เป็นที่ดอนๆไปหมดแล้ว ดูสิคะนกกระยางบินสวยมากเลยค่ะ เมื่อก่อนก็เป็นนาดำนะคะ แต่ตอนนี้เป็นนาหว่านไปหมดแล้ว นี่เขาคลาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะใช้เครื่องพ่นหว่าน หว่านข้าวนะคะ มันเป็นวิถีชีวิตของชาวนา นู่นนะคะ มันจะมีอยู่ด้านหนึ่งที่มันมีภูเขานะคะ แล้วก็จะมี อ่า มีโรงแรมอยู่บนภูเขาสูงๆ ขอโทษนะคะ พอดีเอามือไปจับโดนกล้อง แต่ก็ไม่อยากตัดเลยค่ะ เพราะว่ามัน มันสวยงาม จะมองเห็น โอ้ ดูสิคะเนี่ยนก นกกระยางเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมองเห็น อ่า โรงแรมที่ตั้งอยู่บนโรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ เพื่อนๆ ธรรมชาติสวยงามค่ะ วันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ ฝนก็ไม่ตกแต่ว่าแดดก็ไม่ร้อนมันครึ้มไปครึ้มมาอยู่ พวกชาวนาก็จะได้ไม่เหนื่อยมากเนาะ ไม่ต้องสู้แดดเยอะ ดูสิคะ ดูนก นกกระยาง ดูนกกระยาง บินแบบสวยจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ สวยมาก บินหาอาหารกันเป็นกลุ่ม สวยมากเลยค่ะ แม่อ้วนต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปให้ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่อ้วนก็จะพยายามขึ้นไลฟ์เร็วๆนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ติดขัดหลายอย่างนะคะ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีค่ะ ช่วงนี้แบบบางทีก็ตื่นมาก็ปวดเมื่อยไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงเนาะ บอกได้คำเดียวว่าใครยังไม่เป็นอะไรให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มันกลับคืนมายากมาก ยิ่งวัยอย่างเราอย่างเงี้ย ยากมากเลยค่ะ ที่จะกลับมาเหมือนเดิม แม่อ้วนคิดว่าแม่อ้วนคงไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ แต่ก็จะพยายามนะคะเพื่อนๆ ได้แค่ไหนก็ต้องทำใจแค่นั้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ยังคิดถึงกัน ยังคิดถึงเพื่อนๆเสมอนะคะ ไม่เคยลืม ดูธรรมชาติแล้วก็ชื่นใจเนาะ